สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไลน์เกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้มีอีเวนต์จี้เครื่องรางเข้ามาใหม่ชื่อว่าคฑาน้ำแข็งนะครับมาพร้อมกับสองจี้เลยหลัง เครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้ากับเครื่องขยาย หลุมดำแม่นยำนะครับผม ความสามารถของจี้คฑาน้ำแข็งนะครับ เมื่อก่อสร้างขึ้นโดยตรงโอกาส ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จะอัปเกรดพื้นที่ทั้งหมดภายในแถวเดียวกันเป็นแลนด์มาร์คและทอยเต๋าต่ออีกครั้งนะครับ จี้เนี้ย ความสามารถจะคล้ายๆกับ skill สร้าง land ของดิมิเตอร์นะ ผมแนะนำว่าจี้นี้ไม่ต้องหานะครับไม่ต้องหา ได้มาก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ วิธีการตามหาก็ตามหานะครับ ปีกธนบัตร A บวกสามชิ้น ปราสาทน้ำแข็ง A บวกสามชิ้นและก็เหรียญนะครับเหรียญ A สามชิ้นนะครับ ก็จะแลกจี้ได้หนึ่งจี้นะจี้ในอีเวนต์เนี่ย ได้หนึ่งจี้ถ้าอยากจะได้ ทั้งสามชิ้นก็ หาอย่างละเก้าชิ้นนะ ไปะเราไปตามหากัน ไอ ดี เนี่ยเป็น ไอ ดี รองของผมนะครับผมยังไม่มีเครื่องขยายหลุมดำแม่นยำนะผมอยากได้จี้เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำนะครับผมไปะ เดี๋ยวเราเปิดของดองก่อนเนาะ ล็อกอิน ตอน บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงบ่ายโมงสี่สิบก็จะได้นี่นะ ปราสาทน้ำแข็งนะครับ A บวกนะรับไปก่อนเลยชิ้นหนึ่ง มา A บวกเปิดเลยแล้วกัน ได้ไหมไม่ได้ A นะ A ไม่ได้ ไม่ได้ ของดองเราจะได้สักชิ้นไหมเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจ้าหมดแล้วของดอง ใช้ สามพัน ลูกอมดาวซื้อก่อนนะครับมาเอบวกลูกโอ้ได้เหรียญเงินจ้า หืม มีให้ซื้อด้วยนะ ข้ามไปแล้วกันเรื่องเสียเงินเนี่ย ไป เราเริ่มสุ่มกันเลย สองพันห้าร้อย จะได้ไหมนะ เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำ แสงไม่มานี่ไม่ได้ลุ้นเลยนะมาแสงมาโอ้โหไม่มาไม่มา ผมคิดว่าปีกธนบัตรน่าจะออกยากสุดนะอ้าวเหรียญทองมาเลยจ้าสามชิ้น เอ้ยสองชิ้น มาเอ้ย ปราสาทน้ำแข็งปราสาทน้ำแข็ง เฮ้ยโอ้แสงมาตุ่มเลย เออปราสาทน้ำแข็งอ้า อะไรนะอะไรนะ ปีกธนบัตรมานะครับหนึ่ง อืมเงียบปิด เดี๋ยวขอไปขาย จี้ก่อนนะครับมันเต็มนะ มาสุ่มต่อ เกียเหมือนจะกำลังมาเลยอ่ะ อืม แสงไม่มาจ้า แสงไม่มา อ่ะได้เหรียญเหรียญมาหนึ่งชิ้นนะครับ แสงมาลูกอุ้ยแสงมาแต่ไม่มา ไม่มีอะไรมาเลย เฮ้ยเริ่มเงียบละเริ่มเงียบละ อะไรเอ่ยไม่มาไม่มา ได้เหรียญมาอีกหนึ่งอัน เอ๊ เงียบไปเลยนะโอ้โห ได้เหรียญมาอีกหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดคะแนนลัคกี้ก่อน เผื่อมันจะมาในคะแนนลัคกี้นะเอาได้เหรียญมาอีก เอ๊ เหรียญอีกเฮ้ยไอ้บวกอะอยากได้ไอ้บวกอะไอ้บวกมาเยอะนะลูก เงียบไปเลย ไม่มาเลย A บวก เดี๋ยวย้ายที่สุ่มมั่งนะครับ มาสุ่มตรงนี้บ้างนะ อ่ะเต็มไหมเหรอเต็มไวไปไหม เฮ้ยอึ๊บโอ้ยโอ้ยอีแสงอุตส่าห์มา แสงไม่มาจ้า แสงลูกโอ้ยไม่มาอีก เฮ้ยสองพันห้าเราจะได้อะไรบ้างไหมเนี่ย เงียบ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  เต็มอีกแล้ว โอ้ยแสงไม่มาเลย เบอร์มาแล้วแสงอะไรเอ่ยอึ๊บโอ้โห แสงไม่มาจ้า อีกทีนึงอีกทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขายละมา อึ๊บ อืมเหรียญจ้าเหรียญ เดี๋ยวไปขายก่อนนะครับ เรามาลองรวมกันสักสามคู่นะครับดูที่ว่ามันจะมีโอกาสได้อะไรบ้างนะ ไปคู่แรก อึ๊บโอ้โหหมัดจ้าหมัด คู่ที่สองนะครับ ไป อือธง คู่ที่สาม อะไรเอ่ยอึ๊บโอ้หมวกวิกตอรี่ เดี๋ยวเราเปิดคะแนนลัคกี้ก่อนเนาะ อืม ไอ้บวกออกยากอยู่นะ ไม่มาเลย ไปไปสุ่มต่อ เรา มาสุ่มตรงนี้แล้วกันไป มาไอ้บวกลูกโอ้โหปีกธนบัตรปราสาทน้ำแข็งอะ อะไรเอ่ยเออปีกธนบัตรแล้วนะครับ ขาดอีกปีกธนบัตรอีกอันเดียว หรือเปล่า อือ อย่าหายลูกอย่าหายอย่าหาย อย่าหายไปสิแสงอ่ะอ่ะเหรียญมา โห หนึ่งพันเพชรนะ ปีกธนบัตรลูกปีกปีกธนบัตร อือปีกหาย เฮ้ยต้องมาแล้วนะปีกลูกโอ้ไม่มา อ้าวเต็มแล้ว ปีกลูกปีกอีกอันเดียว ไม่มาจ้า ปีกเออครบแล้วโอ้ยนอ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 อ้าวได้เหรียญมาด้วยเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าเราครบหรือยัง อ่าครบแล้วนะครับผม ผมก็จะเลือกนะครับเลือก เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำแล้วกันนะส่วนจี้ใหม่ผมไม่เอานะครับ เดี๋ยวแลกแสงก่อนนะ เอ อ๋อ ถ้าได้ถ้าได้ปีกธนบัตรสองชิ้นถึงจะแลกแสงพิเศษได้นะ มัน มันขาดอีกหนึ่งชิ้นถึงจะแลกถึงจะแลกแสงพิเศษได้อีกอันหนึ่งนะไปเดี๋ยวเราไป ลองรีแสงพิเศษแล้วกัน ออฟในแสงพิเศษนะครับ มีโอกาสที่จะได้นะครับเบิ้ลยี่สิบแปดตัดการ์ดเจ็ดสิบ ออกเกาะแปดสิบห้าป้องกันห้าสิบนะครับแล้วก็มี มุดหลุมยี่สิบเปอร์ กับ สร้างแลนด์มาร์คเมืองกูลนะไป รวม ป้องกันลูกป้องกันห้าสิบ ป้องกันห้าสิบออกเกาะแปดสิบห้าได้หมดอึ๊บ อือสร้างแลนด์มาร์คเมืองกูล เดี๋ยวเราไปดูนะว่า เราเหลืออะไรให้แลกได้บ้าง อ๋อยังแลกไม่ได้นะครับ ไปเราไปสุ่มให้หมดแล้วกันงั้นนะ อ่าเปิดคะแนน lucky ก่อนแล้วกันเนาะ อืมเหรียญลูกเหรียญ เหรียญมาหน่อยเหรียญมาหน่อย เผื่อจะเปิดได้ ไอเครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะ แกนดูดยึดอะ ไป ไหนก็ไหนๆละ อึ๊บโอ้ไม่มา โอ้เหรียญมาเต็มเลยจ้า อะไรเอ่ยโอ้ย เฮ้ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยโอ้ยแสงมาโอ้เหรียญมาจ้า ไม่ลุ้นแหละเดี๋ยวอย่าเอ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 าได้ปีกธนบัตรมาอีกอันนึงนะครับผม ได้เหรียญมาอีก เต็มอีกแล้ว อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขายก่อน เปิดคะแนนลัคกี้นะ อืม เหรียญมาลูกเหรียญมาเยอะเหรียญมาเยอะเหรียญไม่มาจ้า เอ้าปีกธนบัตรมาอีกอันนึงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เหลืออีกสองร้อยห้าสิบนะไปสุ่มเผื่อได้ปีกธนบัตรอีกอันถ้าได้เนี่ยเดี๋ยวแลกจี้ใหม่เลย อือไม่มานี่ก็ปีกธนบัตรมาซะละ โอ้โห เหรียญจ้าเหรียญ ห้าสิบสุดท้ายแล้ว อะไรเอ้ยโอ้ย มาไม่มา เปิดคะแนนลัคกี้ก่อนสามครั้งสุดท้าย ไม่ได้อะไรเลย หรือเปล่า เงียบ เงียบ อ่ะเดี๋ยวเราแลกแสงไปอีกอันนึงแล้วกัน ปั๊บเสร็จ เดี๋ยวจะแลกนี่นะครับ ตั๋วสุ่มจี้สุดฮิตทั้งสิบนะไปรับรับครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง แกนแม่เหล็กรีโมท ครั้งที่สอง แป้นสยองขวัญ ครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่สามก็คงจะเป็นแป้นสยองขวัญแน่เลย ฮึบโอ้แกนแม่เหล็กรีโมท เดี๋ยวเราไปรวม แสงพิเศษอีกอันหนึ่ง รวมเลยนะ ไป ได้อะไรเอ่ย อึ๊บโอ้ยเหมือนเดิม โอเคนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ผมก็สุ่มไป สองพันห้าร้อย นะก็ได้เครื่องขยาย หลุมดำแม่นยำตามที่ ต้องการนะครับผม ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำกันก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย